ริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินความรักรวมถึงแคล้วคลาดจากโรคภัยพยันตรายทั้งปวงครับ
หลวงปู่สุข ประพรมน้ำมนต์ให้กับ
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชนรุ่นหลังต่อไป
ญาติโยมที่มาร่วมบุญครับ
นะครับดังนั้นให้ท่านมาเป็นแถวแถวเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วสำหรับการประพรมน้ำมนต์นี่ก็ถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่ถูกบริกรรมคาถาลงไปนะครับถือว่าเป็นมงคลสูงสุดในวันนี้อีกเช่นเดียวกันครับ
ท่านปลัดอาวุโสก็จะได้ไปเป็นนายอำเภอแล้ว ได้รับน้ำมนต์จากหลวงปู่ เฮียเว้งนี่ผู้ดูแลหลวงปู่ประจำ พี่น้องเพื่อนปศุสัตว์นะครับ สัตวแพทย์รุ่นที่เท่าไหร่นะ49 มากันหลายท่านนะครับ
รับน้ำมนต์แล้วนะครับเรียนเชิญพี่น้องของเราเข้าไปประจำจุดเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ สุภาพสตรีไม่ต้องนั่งครับก้มๆสักหน่อยก็พอสุภาพบุรุษครับรู้สึกว่าแถวยาวแล้วจะใช้เวลานาน ก้มหัวนิดนึงแล้วก็ได้เลยครับไม่ต้องคุกเข่านะครับ ก้มๆคุก ก้มหัวลงไปครับก้มหัวลงไปจะได้เร็วๆครับพี่น้องครับ
เนื่องจากว่าผู้ร่วมบุญวันนี้เยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นนะครับให้ท่านโค้งลงเล็กน้อยนะครับวันนี้อนุโลมได้เนาะครับเนาะไม่เช่นนั้นก็จะเกินเวลานะครับดังนั้นพี่น้องของเรานะครับร่วมด้วยช่วยกันนี่คือบุญใหญ่ของเราทุกท่านคือความภาคภูมิใจของเราในนามโรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับพร้อมด้วยชมรมพ่อค้าอำเภอหนองบุญมากขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้ครับ
ครับผม ครับคุณหมอเพนนะครับคุณลุงสง่าอินกระโทกคุณหมอรำไพบุญอยู่ท่านนายกวิมลโมกสิริเสียขันตี สายหงคุณนัชชาสายหงนะครับ
ขอความกรุณาทุกท่านนะครับไม่ต้องนั่งลงนะครับเนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดเนาะครับเนาะให้ท่านโค้งหัวลงนะครับด้วยกิริยาสำรวมและสงบนะครับ
ว่าหลวงปู่จะปวดแขนนะเด้องานนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรดอกมีกายภาพบำบัดเดี๋ยวก็มีคนไปช่วยบริหารแขนยกแขน คุณหมอยิ้มครับคุยกับพี่น้องสักนิดหนึ่ง
ก็ ยินดีกับพี่น้องนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจินะครับ ชื่อดังของอำเภอหนองบุญมากนะครับ ที่ เขาเรียกว่าจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับ เป็นพระผู้มีแต่ให้นะครับ ในอำเภอหนองบุญมากของเรานี่หลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่นี่มีผู้เสียชีวิตอุบัติเหตุถนนตลอดนะครับ ก็ได้ กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับ มาทำบุญนะครับอำเภอ หลังจากนั้นมาในอำเภอหนองบุญมากเนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตเลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วก็ท่านนั้นเป็นพระผู้ให้และมีแต่สร้างนะครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับพี่หมอยิ้มครับนอกจากหลวงปู่สุขยโสธโรจากวัดแสนสุขแล้วนะครับยังมีพระครูสุภาจารย์คุตเจ้าคณะตำบลวังน้ำเขียวเขต2พระครูพุทธิธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดป่าสามัคคีธรรมนะครับพระครูโสภิตธรรมพิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดบ้านประสงค์พัฒนาพระอธิการมาอุปสันโตเจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งรวงทองครับพระใบดีกาสรวิทย์นะครับทับตะคอพระมหานพรัตน์นะครับ วัดบ้านใหม่พระมหาสุรศักดิ์ พระมหาสุศักดิ์นะครับ เลขาเจ้าคณะตำบลสารพีพร้อมด้วยพระสมุหอาชิรยานะครับเลขาเจ้าคณะตำบลหนองบุญนาควันนี้ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่หมอครับ
ครับวันนี้เรามาร่วมทำบุญแล้วนะครับ สายทานศรัทธานั้นหลั่งมามากมายหลายหลั่งนะครับการนำของชมรมพ่อค้าอำเภอหนองบุญมากนะครับ นำโดยท่านทวีชัยคมวีระวงศ์ท่านสจสมบัติศรีจันรัตน์เนี่ยนะครับหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ของชมรมพ่อค้า ท่านพมรศรีประเสริฐนะครับ หรือว่าโดเรมอนนะครับ ก็ผู้ที่สร้างความสุขให้กับชาวหนองบุญมากตอนนี้ท่านหันมาทำเขาเรียกว่าเครื่องออกกำลังกายนะครับ เป็นสระน้ำแล้วก็เรื่องของการเพื่อสุขภาพนะครับ ก็จะเป็น
ครับดังนั้นนะครับที่ท่านคุณหมอยิ้มได้พูดไปนะครับเราไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ทั้งหมดเนื่องจากว่าท่านคือความภาคภูมิใจของเราทุกท่านทุกคนมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเล็กน้อยไปจนถึงขนาดใหญ่นะครับทุกท่านคือบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่พวกเราได้ทำร่วมกันได้สร้างร่วมกันโดยชมรมพ่อค้าอำเภอหนองบุญมากพร้อมด้วยโรงพยาบาลหนองบุญมากและพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวและบุคคลที่ท่านรักครับ
ครับอำเภอหนองบุญมากเราหลวงพ่อคูณท่านสร้างท่านให้มาและก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอหนองบุญมากนอกจากที่ว่าการอำเภออาคารที่ว่าการอำเภออาคารสถานีตำรวจอาคารโรงพยาบาลหนองบุญมากตึกอุบัติเหตุนะครับท่านก็ยังมีวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณยังมีอยู่นะครับ คุณทองเพียรขนองฤทธิ์หรือเจ๊น้อยแม่บ้านของท่านเองหวดอนุสนธิวงศ์หรือสิงห์ทองขนองฤทธิ์เฮียหวดของเรา ท่านได้มอบพระหลวงพ่อคูณพระกริ่งพระยอดธงให้โรงพยาบาลหนองบุญมาก50 องค์ครับขออนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ
คุณพี่น้อยนะครับคุณเจน้อยคุณทองเพียรขนองฤทธิ์ มอบ พระยอดธงหลวงพ่อคูณรุ่น5ท้ายิงให้โรงพยาบาลหนองบุญมาก50 องค์เพื่อไปมอบให้กับผู้บริจาคผู้มีจิตศรัทธานะครับต้องขอขอบพระคุณไปอย่างสูง
ครับในวัน
นอกจากนั้นแล้วเจ้าหน้าที่และญาติในโรงพยาบาลหนองบุญมากยังได้ร่วมกันบริจาคเงินซื้อผ้าห่มให้กับผู้ป่วยจำนวน140 ผืนรวมเป็นเงิน 50,000 บาทครับขออนุโมทนาสาธุครับสาธุ ผ้าผู้ป่วยมีผ้าห่มละเด้อตอนนี้ คือว่าใช้ไปใช้ไปก็เชิงจะขาดบางอะไรบางบางคนก็เอากลับบ้านก็มี <laughs> ผ้าห่มไม่พอก็เลยเจ้าหน้าที่และญาติโรงพยาบาลหนองบุญมากก็ร่วมกันบริจาคผ้าห่ม140 ผืนนะครับเป็นเงิน 50,000 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุครับ อ๋อ พระกริ่งพระหลวงพ่อคูณนะครับ <laughs> คงจะขอแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะไม่นางรำจะไม่ได้รำเด้อเดี๋ยวจะได้ไปผูกผ้าแพรอีก ขอเป็นคนสุดท้ายเสื้อสีส้มขาวนี่เนาะ เอาขอแค่นี้ครับขอตัดแค่นี้ ไอ้เจ๊น้อยยังไม่ได้น้ำมนต์ออกมา <laughs> เจ๊น้อยครับเชิญเชิญเชิญเดี๋ยวพวกเรารอรับน้ำมนต์ทีหลัง
ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณศิษย์เก่า ศิษย์ใหม่นะครับแพทย์หญิงจงรักสุวรรณรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับ คนปัจจุบันนะครับศิษย์เก่าซึ่งเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับนายแพทย์สมเกียรติสอดโคกสูง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโนนไทยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบุญมาก นายแพทย์ คุณหมอป้อมนะครับพานุวัฒน์มหันนพนาทีนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับ
นี่ท่านอาการดีขึ้นเพราะว่าได้น้ำมนต์หลวงปู่สุขนี่แหละ
ท่านรัชประภาเมธาวิรัตกุลนะครับหัวหน้าบริหารโรงพยาบาลหนองบุญมากหัวหน้าต่อยผู้ประสานงานนะครับชมรมพ่อค้านี่นะครับท่านผู้แทนท่านสสนะครับอำเภอหนองบุญมากของเรานะครับ
ตัวแทนท่านสสอาทิตย์ปริสุภกิจโกศลนะครับ
วันนี้ ครับ วันนี้ก็ท่านสสน่าจะติดภารกิจสำคัญนะครับระดับประเทศท่านสสพร
ครับผม ครับผม นิมนต์หลวงปู่ไปฉันครับเดี๋ยวหลวงปู่ไม่ได้ฉันอ๋อแม่ฉันเช้านี่เนี่ยต่อไปการแสดงครับครูยู รับน้ำมนต์ก่อนแล้วมาประกาศการแสดงมีอะไรบ้าง นักแสดง